ปาดเห็ดนางงามพี่น้อง มีแต่แบบตุปุติปิแบบไซส์สวยน่ากินมาก บุสมบันเดิกดินปันไดอันไกลปันไดกับไปแมนอยู่ตะกี้เพิ่นดันเนาะจ้ะเนาะไม่ไม่เลยตะกี้สมัยตะกี้ลงอะไรไปคนก็ดูสิแม่ช่วงที่เพิ่นดัน เป็นลูกหลัก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้ออุ้ยเข้าป่าแล้วสดชื่นพ่อแม่พี่น้องจ้ามีเวลาก็พยายามหาเวลามาเข้าป่าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันมาดามก็ยากซะเหลือเกินหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องจ้าพามาจอบเห็ดเผิ้งหวานครับรถมารถจอดเต็มอยู่เพราะว่าแพทกลัวสิได้ออกป่าเนาะจ้ะเนาะเวียกงานการหลายพ่อแม่พี่น้องรถจอดเต็มก็เลยเลือกมาป่าที่แบบว่าคิดว่าคนสิบ่มาก็มีคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเขามานี่พันได้เห็นเท่าสายป่านี่เห็ดเผิ้งหวานพันได้ออกบ่เห็นพ่อดอก เห็นแต่เห็ดเกาลัดนี่ได้เก็บเห็ดเกาลัดสองดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะลงในคลิปเลี้ยว ลงในช่องอ่าในในแอปป่าเด้อจ้ะเด้อนี่ย่างค่ะมามาพอเห็ดเห็ดดำเห็ดหนังไก่มามาเบิ่งน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเห็ดหนังก็เก็บได้เบิดเนาะจ้ะเนาะว่าแต่ได้เข้าป่ามีความสุขฟินๆจ้านี่จ้ะเห็ดหนังไก่เออเออเห็ดอะไรก็เอายังบอกแล้วเนาะนี่สวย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 ๆจ้ะสวยสวยๆเก็บขี้เก่าเพิ่น <laughs> เพราะว่าป่าสาธารณะนะจ๊ะไม่ใช่ป่าเราเนาะจ้ะเนาะใครก็เก็บได้จ้ะก็แล้วแต่ดวงเฮาว่าเฮาสิมาพ้อก่อนหรือพ้อหลัง แต่ส่วนมากก็สิมาที่หลังเพิ่นนั่นแหละจ้ะอุ้ยเห็ดดำใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเห็ดดำเด้อจ้ะเด้อนี่อืมมาดามเข้าป่ามาปึ๊บคือเป็นแนวนี้เนาะเป็นหยังผมบ่พี่น้องอันเป็นทรงตันจมูก <laughs> น้ำมูกไหลนี่สวยๆเลยจ้ะทุกคนค่ะ ดอกไงเพิ่นขึ้นในหญ้าเนาะมันเลยดอกไงจ้ะนี่เออคนเป็นภูมิแพ้มันก็จังสี่แหละพี่น้องเอ้ยบสนะจักเทือขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องถ้าเสียงเหงาเงาเงาทนฟังเอาหน่อยนะจ๊ะอุ้ยดอก ดอกใหญ่ดอกงามแห้งดอกเล็กก็มีดอกใหญ่ก็มีโอ้ยหักสับเอาได้คือเก่าเก็บกองไว้เดี๋ยวค่อยตัดขางามๆใส่อันใส่กระตาว้าวกลัวสิว่าออกได้แต่ละคำเพียงามอยู่เด้อพี่น้องอย่าว่าบ่งามเนาะนี่สวยๆนะจ๊ะโอ้สวยๆจ้ะกรอบคัก สำหรับพ่อแม่พี่น้องมือใหม่ อันมันก็มีข่าวว่าอันคนไทยกินเห็ดเสียชีวิตจังสันจังซี่เนาะมือใหม่ที่มาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆบ่ว่าประเทศเดนมาร์กหรือประเทศใดก็โอ้ยพี่น้องศึกษาเบิ่งก่อนดีๆเด้อก่อนสิเก็บกินเนาะพี่น้องเนาะเห็ดมันอาจสิคือเห็ดบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ หนังสือคู่มือ เบิ่งเปรียบเทียบให้มันดีๆก่อนสิเก็บกินว่าลางเทื่อในหนังสือกับกับอัน โตเห็ดอีหลีก็บ่ค่อยคือกันเด้อพี่น้องเด้อสีมันสิเพี้ยนหน่อยนึงเนาะ คนเฮาก็อาจสิแบบ คิดว่าอย่าคิดว่าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ขอโทษจ้ะอย่าคิดว่ามันใช่มันเหมือนมันตัวเดียวกันอย่าคิดเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้มันแน่ใจว่ากินได้ ค่อยกินเนาะอันนี้ ฝากถึงอ่ามือใหม่มีหลายๆท่านคือการเบิ่นคอมเมนต์มาถามอยู่เห็ดนี่กินได้บ่ซั่นจังซี่แต่ว่าทุกครั้งที่แพทตอบแชทไปแพทก็จะบอกแต่ส่วนมากเพิ่นสิเขียนแชทมาหลังบ้านว่าในคอมเมนต์ แพทบ่ค่อยได้ตอบเนาะจ้ะเนาะมัน ยากพ่อแม่พี่น้องลางคนเพิ่นก็แชทมาหลังบ้านหลังบ้านก็กลัวสิตอบก็โดน <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาดามก็ยุ่งยาก ส่วนมากเพิ่นสิเขียนมาในไอ้แฟนเพจดอกเพิ่นก็สิถามมาเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะก็เพิ่นบอกเสมอแหละว่า ดูในรูปมันคล้ายคลึงมากแต่ว่าให้ศึกษาเบิ่งให้ดีก่อนเด้อค่อยเก็บกินแพทก็บอกเพิ่นเสมอเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้บอกว่าเออกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่าไปหาวางสันเนาะ เฮาก็บ่มั่นใจปานใดเพราะว่ามัน มันดูในรูปอะพี่น้องมันมันเป็นรูปที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งอะมันไม่ใช่ในมันบ่แม่นเฮาที่มาเห็นโตเป็นๆมาเก็บนำกันจังซี่แหมเนาะ ถ้าบ่มั่นใจก็อย่าเก็บกินเด้อจ้ะเด้อ งามอยู่เด้อเนาะพี่น้อง สวยอยู่จ้า หมองมันหลายๆมันคือสิเกิดแล้วล่ะ ดงมันนะ <laughs> บ่มีเวลาไปพี่น้องมันไกล ไปเห็ดแต่ละป่าน่ะจะแม่นไกลเด้อจากบ้านมาดาม มันก็อดสมอดสาอันนี้แหละก็มันสิบ่ได้เข้าป่าดูๆ หนึ่งด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันบ่คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้โอ้ยจักร้อยกิโลก็ขับได้ ตะกี้เนาะอัน อันส่องแดงเพิ่นกำลังดันน่ะลงหยังไปคนก็เบิ่ง เนี่ยเพิ่นดันให้เนาะพี่น้องมันก็เป็นตามีกำลังใจเฮ็ดอยู่เด้อ บัดนี้ค่าน้ำหมอค่าน้ำมัน ถัวเฉลี่ยแล้วคนเฮา การทำมันก็ต้องการยอดวิวกันทั้งนั้นแหละเนาะมันก็ ถัวเฉลี่ยแล้วมันก็ คุ้มค่าสมราคาสมัยตะกี้สมบุกสมบันเดิกดื่นปานใดเฮ็ดงานเลิกงานเมื่อยปานใดก็ต้องหาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซุมื้อมันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันก็แพง ยอดก็ได้น้อย ลางเทื่อเติมน้ำมันไปเทื่อสามสี่ร้อยจังซี่บัดเฉลี่ยแล้วยอด <laughs> ลางเทื่อไปเฮ็ดก็ได้แน่บ่ได้แน่ คือจังมาจังซี่ บัดนี้ชะลัวแหละชะลัวว่าซั่นเห็นบ่บอกไปบอกมาคนนี่ล่ะหัวชะลัวว่าซั่นเฉลี่ยแล้ว มันบ่คุ้มพี่น้อง มัน หนึ่งสภาพรถเฮาเฮาขับไปไกลๆสองน้ำมันแพง แล้วก็ ยอดยอดกะคนเบิ่งกะบ่ได้จังซี่แหมพี่น้องมันก็มันก็บ่มันก็สู้บ่ไหวคือกันได้พี่น้องเพราะว่าคนเราอ่ะ การขี่รถมันก็เติมน้ำมันเนาะเงินไอ้ รถก็ต้องเติมน้ำมันนะแม่พี่น้องจ้า สรุปแล้วมันก็ ไม่คุ้มนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่กี้สมัยแต่กี้แมนอยู่อุ้ยสมบุกสมบันเด้อดินปันใด อันไกลปันใดก็ไปแมนอยู่แต่กี้เพิ่นดันเนาะจ้ะเนาะใหม่ๆเลยแต่กี้สมัยแต่กี้ลงอะไรไปคนก็ดูสิแม่ช่วงที่เพิ่นดันเป็นลูกหลักช่องแดงใหม่ๆช่องฟ้าคือกันสมัยตะกี้ เป็นลูกหลักเพิ่นใหม่ๆเพิ่นดันดีดีพี่น้องลงหยังไปเพิ่นก็ดัน สมัยซุมื้อนี่มันมันถ้าเฮาบ่มีเนื้อหาบ่มีสาระอีหลีเพิ่นก็บ่ค่อยดันเด้ อ่าเพราะว่าอะไรทุกคน ถ้าฐานแฟนคลับเฮาบ่หลายอีหลี ก็ซอยมันก็บ่ได้ซอยหยังเลยเพราะว่าหยังอ่าสมัยเนี้ย โซเชียลมันมันมันแห้งเนาะจ้ะเนาะใครๆเขาก็ทำได้ไหมพี่น้องอืม ก็คนเบิ่งก็มีทางเลือกที่สิเบิ่งหลายจังซี่แหม เนาะ แต่ว่าก็ขนาดบ่มีเวลาก็พยายามมาคือเก่าและอีกอย่างก็ได้ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเนาะ ได้พักผ่อนด้วย ได้มีเวลาให้กับครอบครัวอีกเพิ่มขึ้นอีกจังซี่นะ มันก็โอเคดีอย่างเสียอย่าง แต่ก็ยังคิดถึงป่าเหมือนเดิมก็ยังมาเหมือนเดิมเห็นไหมทุกคนอันนี้เว้าสู่กันฟังเด้อว่าพี่น้องก็สิว่ามาดามเราหายไปไสมันมีปัจจัยหลายๆอย่างพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะจ้ะเนาะอืม มันมีปัจจัยหลายๆอย่างจ้ะ ก็ตามที่เล่ามานั่นแหละ โดยรวมกันนั่นแหละ เวลานำแน่ล่ะกะ น้ำหมอกน้ำมันกะแพงนำอืม หลายๆอย่างรวมกันเนาะ จะเห็นน้ำข่อยบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อหมู่เจ้า อืม มันหญ้าบังแหม ดอกเห็ดน่ะเห็นบ่ อุ้ยขางามเนาะ นี่ เพิ่นได้ฝนใหม่ๆซะละงามบักคักเลย เก็บ โยนเก็บโยนเลย เบิ่งสภาพมาดามเก็บโยนไว้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะถุงเตรียมไว้เนี่ยเก็บโยนไว้จังซี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยนั่งตัด เดี๋ยวมาดามสินั่งตัดแล้วก็ถือโอกาสพักผ่อนไปนำ ตัดเห็ด <laughs> เพียอุ้ยหลายค่ะพี่น้องเอ้ย พี่ เยอะมาก โอ้ย หญ้ากระบัง เยอะเยอะ เห็ดนี่นี่ แกงกระแสบละลายในปากเลย เห็ดอันนี้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้พี่น้อง เห็ดอ่าเห็ดบางบางอ่าพ่อแม่พี่น้องบางท่านก็เอิ้น เห็ดปั้นปูขาเหลืองขาสม เห็ด หลังเทื่อเพิ่นก็เอิ้นเห็ดแต่เหลือง แต่ว่า ซื้อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเป็นอ่าซื้อทาร์ตคันตาเลนเด้อจ้ะเด้อทาร์ตคันทานเป็นตระกูลเดียวกันก็เห็ดเหลืองเห็ดมันปูจ้ะ ป๊าดนี่แหม โอ้โห นี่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  นี่พูนะ มือเจ้าเบิ่งงามบ่ สวยไหมคะ นี่ดูสิกำลังอ่อนๆเลยอุ้ยข่อยสมาเครื่องถุงมือข่อยแท้เนาะ บ่พอข้าวดอกเดี๋ยวสิได้ถอดออก จมูกเริ่มโล่งแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่ตันจูรู <laughs> บอกไปแต่อันนี้แถมมาดามตันจูรูแล้ววะ โล่งแล้วพี่น้องหายใจสะดวกแล้ว มาดามก็เว้าไปมีสาระแน่บ่มีสาระแน่กะนั่นล่ะ ลางเทื่อก็มีสาระลางเทื่อก็บ่มีคือบ้านล่ะลางเทื่อก็เอามันเอาเอามวลเอามันอย่างเดียวลางเทื่อก็มีสาระก็คือในต้นคลิปก็บอกเกี่ยวกับการเก็บเห็ดเนาะมันก็เฮามันก็ซอยได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง ซอยได้แค่ว่าก่อนที่เราจะเก็บกินน่ะศึกษาเบิ่งให้ดีก่อนแค่นั้นล่ะ ศึกษาเบิ่งรีวิวเขาให้มันดีๆล่ะกะที่สำคัญตัวเราเนี่ยแหละต้องมั่นใจเนาะบ่แม่นว่าเออเห็ดอันนี้ล่ะกินเลยบ่แม่นได้อพี่น้องเอ้ย เห็ดต้นนี้กะถ้ามันเป็นมันก็มีคู่เหมือนกันด้วยกันได้อพี่น้อง แฝดผิดเพิ่นอ่ะ เป็นเจเจลลี่อ่ะมันสิเป็นไอ้ลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ว่ามันสิเป็นเจลเจลเนาะจ้ะเนาะมันสิเป็นใสๆ เห็ดต้นนี้คือกันเห็ดหยังก็สร้างเถอะ โดยรวมที่เว้ามาน่ะก็ ก่อนเก็บกินน่ะศึกษาเบิ่งให้ดีๆแค่นั้นล่ะเนาะ ก่อนที่สิเก็บกิน บ้านเฮาคือกันบ่ว่าอยู่ไสคือกันบ่แม่นแต่อยู่ต่างประเทศบ้านเฮาก็มีเห็นบ่ข่าวออกโคมโคมโคมเก็บเห็ดเห็ดป่า เก็บเห็ดพิษ กิน ตุยก็มีคือกันเนาะบ่แม่นแต่อยู่เมืองนอกบ่แม่นแต่อยู่ต่างประเทศดอก บ้านเราก็มี มีมาตั้งแต่สมัย พุ่นละเนาะสมัยพ่อสมัยแม่เฮาพุ่นละเนาะสมัยอันสัง ปู่ย่าตายายเฮาพุ่นละ มีมาคือกันพี่น้องเนาะ โอ้นี่ดูสิคะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตด้วยบัดนี้พี่น้องเอ้ย นั่งตัดเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนตัดแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่ คุณน่ะเก็บกองเก็บกองไว้ ได้หนึ่งกองสองกองสามกองสี่กองห้ากองจ้ะพ่อพี่น้องบรรยากาศป่านะคะทุกคนให้เบิ่งป่า เก็บตัวนี้แล้วเดี๋ยวสิพาไป เก็บเห็ดอ่าน เห็ดหนังไก่น้ำมูนี่ล่ะหาไปน้ำมูนี่ล่ะมันมีอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้า ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามพ่อแม่พี่น้องเดินมาเจออีกย่างมาพออีกก็สิได้เก็บอีกกันต้นถอดถุงมือแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ไหวมันมันรำคาญเก็บเห็ดดำเนี่ยมันต้องแบบ มันต้องแบบ ใส่ความพยายามสูงอ่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นน้อยเพิ่นบ่คือเห็ดเผิ่งหวานเนาะจ้ะเนาะ บ่คือเห็ดอื่น แพทเก็บหักเบิด ดอกสวยมากเลย นี่ นี่ สวยสวยพยายามถอนแบบ หักเอาหน่อยไหมพี่น้อง เพราะว่าเราตัดไปแล้วไง เจ้าแนมเห็นดอกเห็ดนำมาถามบ่ บ่เห็นแท้ๆ นี่ หนามันบังเนาะ หลายอยู่ หลายอยู่ นี่ สวยๆเลยจ้ะ โอ้ย ลมสวยๆดีค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ งามบ่ โอ้ย นั่น เหี่ยจากมือ กับพองนั่น เจ้าเก็บหญ้าคักเด้อ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ อืม ดอก โอ้ย เห็นบ่ หักเบิดแล้ว เพิ่นมาขึ้นแซมนะหยางสี่สันตัวหลัง มองเพิ่นขึ้นนะ เป็นแป้นก็บ่ไปขึ้น เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เนี่ย เห็นบ่เวลาเก็บนะให้ระวัง เห็นบ่มันสิมีเห็ดนั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ ดอกน้อยๆนะ ส่วนมากเห็ดต้นนี้มันสิมาขึ้นแซมนะเห็ด เห็ดไอ้ทาดคันตะเล่นเนี่ย เห็ดดำเด้อ เห็ดที่แพทซี่ให้เบิ่งเมื่อกี้ เก็บเห็ดเห็นประจำเลย นี่ เออ นี่ โอ้โอ้ หญ้าบาด หญ้าบาดมือ <laughs> อย่า เอ้ย โอ้โห สวยๆเลยจ้ะ นี่ ดู งามบ่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เออ พี่น้องว่าจังสี่แหน่ ยามใดก็เห็นแต่หญ้า <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดมาหลายปีแต่ก็ไม่เคยพัฒนานะจ๊ะ เขาเอิ่นอีหยังล่ะ คน อ่า เขาเอิ่นว่า คงความแบบเป็นเอกลักษณ์ของเรา เอกลักษณ์ในที่นี้คือเก็บเห็ดไม่สวยจ้ะ <laughs> เก็บหยุมเอาเลย เก็บเห็ดต้นนี้ผู้ใดสิเก็บงามก็เก็บงามโลด เก็บใหม่ๆนี่ถืกด่าจนถอดใจล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ผ่านมาได้จ้ะนี่อุ้ยน่ารักจังเลยตรงเนี้ยเอาเลยนะ นี่ โอ้ยเละเบิด มาลุยกันต่อจ้าน้องเกาลัดนะจ๊ะทุกคนค่ะป๊าดนี่ น้องเกาลัดเจ้าน่ารักที่สุดเลย แบบ บ่ได้เก็บเห็ดเผิ่งหวานก็บ่เป็นหยังจ้ะถ้าเจอเห็ดเกาลัดแบบนี้ตะมุติมิจังสีเนาะโอ้ยนี่พี่น้อง แซ่บสุดยอดเพิ่นกำลังออกอีกรอบนึงจ้ะเพิ่นก็เลยตะมุตะมิจังสี <laughs> พี่น้องเอ้ยน่ารักแฮง ถูกใจในความน่ารักของเธอนะจ๊ะนี่ นี่จ้ะ นี่เห็นไหมทุกคนกำลังออกเนาะนี่ เอ้ยไม่ง้อเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ถ้าเจอเธออย่างเงี้ยน่ารักอย่างเงี้ยเธอไม่ง้อเธอนะผึ้งหวานนะ แต่ว่าถ้าได้ก็ดีจ้ะ ผึ้งหวานบ่ทันเห็นออกอยู่ป่านี่บ่ทันเห็นพ่อดอกอีหลีเลยยังบ่เห็น สงสัยเพิ่นพันออก มันเป็นมังป่า มื้อนั้นที่แพทย์ไปนะ ที่ได้อะเพิ่นกำลังออกป่านั่นโชคดีแล้วก็ ผู้ใดสิว่าดอกน้อยก็เก็บก็สร้างข่อยสิเก็บเพราะว่าหยัง ข่อยมามือใหม่ข่อยก็บ่ทันคือเก่า บ่ทันคน <laughs> ข่อยก็เลยต้องเก็บ นี่กำลังออกก็ตะมุตะมิอยู่พี่น้องน้อยๆแน่ๆโอ้ย กำลังตุปุตุปิอยู่ กำลังน่ากินจ้ะ เนี่ยเอ้ย ปาด พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ นี่ <laughs> ฟินแห้ง เฮ้ยน่ารักน่ารัก เห็นบ่จ้ะงามบ่อันกล่องมันอันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องขากล่องโอ้ย ซื้อเบิดเงินไป หลายหมื่นและล่ะว่าพูดถึงว่าซื้อขากล่องอ่ะ ก็คือเก่า จักสิใส่อัน จักสิใส่แบบใดโอ้ยพี่น้องข่อยฟิน ข่อยฟินน้ำเห็ดไอ้เผิ่งเกาลัดแล้วกำลังออกเบิ่งที่ล่ะ น่ารักแห้งพี่น้องจ้าเห็นบ่จ้ะนี่ ดอกตะมุตะมิเลยนี่ เนี่ยแล้วมองไปดูทุกคนพูนะ พูนะเพิ่นกำลังออกเต็มโพนอยู่ว้าย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนนั่นเห็นบ่ เอ้ยหมูเจ้าข่อยให้เจ้าเบิ่งเลย เจ้าสิว่าข่อยเว้าเป็นขากล่องเด้อบ่ได้ว่าหยัง ขากล่องนั่นวะ จะสิใส่อันใดรุ่นใด ตั้งดีๆดูไม่ดู เอาไม่ดูมาดามพี่น้องสิวิ่นหัว ก็เฮ็ดดีแหละได้ก็ว่าเพิ่นดีหั่นล่ะพี่น้องอืม ปาด โอ้ยตุปุติปิอยู่พี่น้องเบิ่งโอ้ย เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ มาลุยกันต่อจ้ะทุกคนปาดเน่าตัวนี้เน่า <laughs> บ่แต่ว่า ใจจริงแล้วมากแบบนี้มากกว่านี่ถอดถุงมือแล้วเด้อพี่น้องมันบ่คัก จังไดก็บ่คักย่านพี่น้องรำคาญพี่น้องสิว่าโอ้ยถุงมือก็ถอดแน่ถอด ถอดแล้วเด้อจ้ะเด้อมัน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 เป็นตะเก็บบ่ถนัดบ่แม่นว่าเป็นเก็บบ่ถนัดมันเก็บบ่ถนัดอีหลีนี่แซ่บ ปาดพี่น้องเอ้ยมองทีล่ะ โอ้โลมด้วยนี่ มันมันไอถือฝนหลาย มึงติล่ะมึงนะ เออคือนี่ทั้งสี่นี่ สุดยอดอีหลีเด้อ เบิ่งดอกนี่นำกันไป เห็ดตุปุอยู่นี่พี่น้องนะ เจ้าเบิ่งเฮ้ย โผดโผ เบิ่งดอกนี่เด้อว้าดที่โท สองดอกนี่กินขาดเลยพี่น้องจ๋า นี่สองดอกนี่กินขาดเลยนะเนี่ย นี่เอ้ย กล่องบ่โฟกัสให้เลย สุดยอดหน้า หน้าชัดหลังเบอร์ อัน ไอ้กล่องนี่ เบิ่งดอกนี่เด้อดอกนี่ก็โลมแต่ว่าหัวยังดีๆอยู่เอาไปก่อนพิจารณา จะละซ่อมเอา น้อย ปาด คือขาดถึง นี่ นี่ก็โลม ขออันซ่อนเห็ดข่อย <laughs> นี่ น่ารักจังเลยเธอจ๋า เก็บดอกใดก็อันซ่อนดอกนั่นนั่งวะ นี่ละเหตุผลทำไมถึงชอบถอน มุเจ้าสิได้เห็นขาเพิ่นน่ะกะเห็นว่าเพิ่นอยู่จังใด มันฟินน่ะพี่น้อง เก็บเห็ดถ้าบ่ถอนน่ะบ่ฟินดอก ตัดเอาตัดเอาแต่ก็แล้วแต่ความ ความมักของแต่ละ บุคคลน่ะล่ะเนาะนี่ มึงเด้อเห็นบ่ดอกน้อยๆพอจกขึ้นมาขาเพิ่นน่ะ เนี่ยมึงเจ้าเบิ่งติล่ะ งามเด้ ดอกน้อยๆเพียบเลย ดอกนั้นจะว่าใหญ่จะว่าเฒ่า เอ้ยดอกนี้ดอกนี้เกือบ เกือบเจ้าบ่ได้เมื่อนะข่อยเกือบข่อยบ่เห็น นี่ ปาด เสียงรองเท้าบูทเด้อพี่น้องเด้อ ฟิน มาอาทิตย์ก่อนบ่เห็นอีหลีเด้ ไม่เห็นแม้แต่ดอกเดียว เฮ็ดไอ้เกาลัดน่ะแห้ง ปลาเริ่มซุ่มเพิ่นก็เริ่มขึ้น คือบ้านเฮาแล้วเนาะถ้าฝนตกก็เฮ็ดออกสิไหม คือกันนั่นแหละพี่น้องนี่ เก็บเห็ดอยู่ดีๆก็จะอีหยังหล่น ปัวปะปัวปะ อันต้นสนน่ะแม่พี่น้องหมากสน กิ่งสน หล่น เนี่ยเบิ่งทีละ อุ้ยงามขนาดเลยมึงเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งขาอวบอวบ อุ้ยฟิน <laughs> สุดยอดความฟินเลยนะจ๊ะเสียงหัวเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นสะใจฮ่าฮ่าเพิ่นว่า ดูนะคะนี่ดู น่ารัก สุดยอดอีหลีเลย นี่ เก็บไปก่อน ยังไม่ตัดขาวันนี้อาจจะไปตัดขาอยู่บ้าน ไหลสดตัดขาเมาส์มอยหอยสังเนาะพี่น้อง โอ้ยแนมไปนี่โอ้ยพี่น้องตูดหมูเต็ดเมดอยู่จ้ะโอ้ย สุดยอดอีหลี อื้อหือ โผดโพเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยหนึ่งดอกเด้อกลุ่มนี่ สองดอก เนี่ยสวยมากเลย กำลังกินเนาะ สามดอก สี่ดอก บาดขา สุดยอดอีหลี ห้าดอกหกดอกสองดอกนี่แบบ เห็นบ่จ้ะโอ้ยรองเท้าบูทกับขายหนาขายตาเด้อ ดังแก๊ดแก๊ดแก๊ดอยู่ <laughs> เบิ่งดอกนี่เด้อปาดพี่น้อง โอ้โหสุดยอด สุดยอดอีหลีจ้ะนี่ ปาด <laughs> สุดยอดอีหลี เบิ่งเด้อ นี่ อืมเธอจ๋าเธอ เธอส่งเข้าประกวดได้เลยนะเนี่ยเห็ดวันนี้นี่แบบอือหือเขาเอ่นว่าเห็ดแบบ เห็ดไซส์นางงามเลยนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยเห็ดแบบนี้เขาเอิ่นเห็ดนางงามได้เลยนี่ มุเจ้าว่าบ่ พอจะส่งเข้าประกวดได้ไหมล่ะทุกคนค่ะได้เนาะ เห็ดนางงามของมาดามเนี่ยอวดเห็ดก่อน งามพี่น้องขออวดหน่อยเถอะ พ่อละล่ะเก็บออกมาเบิดๆในกระตาปาดเห็ดนางงามพี่น้อง มีแต่แบบตุปุติปิแบบ ไซส์สวยน่ากินมาก เห็ดหนังไก่เราก็เริ่มทยอยออกอีกแล้ว หนังไก่ด้วยนี่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยตัด จ้ะเพิ่งโผล่ออกมาเห็นบ่ พี่น้องเห็ดหนังไก่ งามๆเลย อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ หนังไก่ บางคลิปกระสันก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องมันแล้วแต่วัตถุดิบจ้ะ <laughs> มันแล้วแต่มือใดเฮ็ดน้อยมือใดเฮ็ดหลายห้าลังมือกะมันกะแล้วแต่แบบ ลังมือกะลงสันๆเพราะว่าเห็ดมันมีซ้ำนั่นนะพี่น้อง เออนี่ โอ้ กำลังออกเลยจ้ะ กำลังแบบอือหือขาแบบ ที่เก็บไปมือนั่นน่ะให้เพื่อนไปกินก่อน นี่เพราะว่าหมูเอาเอาเอาผักมาให้บ่มีแนวตอนก็เลย เอาอันเห็ด ให้หมูไปผัดกะเพรากิน เราไม่เป็นไรเราก็มาเก็บใหม่ได้นี่เห็นไหมเห็ดมันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละจ้ะนี่ กินย่ำได้ก็ได้ดอก กินดูแหละว่าติแต่ความจริงก็กินน้ำกันน่ะนะหังเถื่อก็อันเห็ดไปให้หมูกิน หังเถื่อก็ให้ไปเห็ดกินเอง <laughs> กำลังออกเห็นบ่ดอกน้อยๆแน่ๆนี่ กำลังโผล่ <laughs> เอาจงไว้เนี่ย เอาเอาหลายแล้ว จงไว้คนอื่นเพิ่นมาเก็บน้ำแต่ว่าต้นนี้บ่จงเด้อเก็บเบิดเลยนี่สวยๆเลย เนี่ย เก็บหมดเลยจ้ะ หนังไก่ของเรา อือหือ นี่ ปาด หลายดอกเด้อนี่พี่น้อง โอ้โหพี่อีกดอกหนึ่ง อ่า นี่ปาด ได้หลายดอกนะจ๊ะ อืม น้องกำลังโผล่ ปาดพี่น้อง ขาไหม หอยอันซ่อนขา พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ เห็นบ่ ขาแบบสวย เจ้าเบิ้งคุณน่ะเห็นบ่ นี่ อือหือ ใบสนบังเด้อคุณน่ะปาดหลายดอกเด้อเดี๋ยวเก็บมาให้ดู อือหือดูสิเนี่ยเนี่ย งามบ่ เห็นบ่คุณน่ะ ปุ่นอีกดอกนึง อยู่ฟังปุ่นอีกพี่น้องจัดเต็มมือนี่หมาน สวยๆเลย ขาแบบสวย